ได้กั้งด้วย ปลานะคะ ตัวที่ 5 พลอยจ่ายไปในราคา ฮัลโหล อยู่กับพลอย PS The Journey ค่ะ ช่วงนี้กล่องสุ่มอาหารทะเลมาแรงมากค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นใน TikTok ใน Facebook หรือใน IG ทุกคนโพสต์หมด นี่ก็เลยไปตั้งหน้าตั้งตารอ F มาค่ะ แล้วก็ได้มา 1 กล่องค่ะทุกคน แล้วเนี่ยพี่ DHL โทรมาแล้วว่าของใกล้จะถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันค่ะว่าวันนี้จะได้อะไรกับกล่องสุ่มอาหารทะเลจากร้านแพเจริญทรัพย์ค่ะ เดี๋ยวขอแกะก่อนเนาะ หลังจากฉีดแอลกอฮอล์สักพักแล้วนะคะ แค่เปิดเทปอันแรกก็คือกลิ่นทะเลมาแล้วจ้า อ่ะ มาเปิดเปิดเปิดพร้อมกัน อู้น้ำแข็งยังแข็งอยู่เลย เต็มเต็มแน่นๆ มาเดี๋ยวมาดูว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ อ่ะ ขอเกลี่ยน้ำแข็งนิดนึงนะจ๊ะ มีหอยมีปลานะ อุ้ยมีกั้งทุกคนได้กั้งด้วย นี่น่าจะเป็นกระพงนะ1ตัว มีปลาหมึกค่ะ เดี๋ยวขอรื้อทุกอย่างออกมาแล้ว เดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักให้ดูว่าคุ้มจริงหรือคุ้มปลอม อู้ปลานะคะ มีปลาหมึก โอ้ตัวใหญ่อยู่ นี่ตัวเท่านี้เลย อ่ะ อีกตัวหนึ่งจ้า หอยหอยหอยได้เยอะมาก ก็คือกุ้งกับหอยเยอะมากจ้า นี่ปูปู ได้ปูมาประมาณ5ตัวจ้ะ ทั้งหมดนะคะ ได้ปลากระพงมา1ตัวนะจ๊ะ ก็ตัวประมาณนี้เดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักเนาะ แล้วก็มีปลาหมึกมีตัวใหญ่1ตัวเล็ก2ได้กั้งมา1ตัวท้วน หอยเยอะมาก ได้ปูมา5ตัวคละคละปูม้ามั่งปูอะไรก็ไม่รู้บ้าง แล้วก็มีกุ้ง เดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักให้ดูค่ะ อ่ะ ขอเอาน้ำหนักกะละมังออกนะคะ เป็นสูตรแล้วนะ มาเริ่มกันที่ปูจ้ะ ปูจะไม่แยกประเภทแล้วกันเนอะ เพราะมีแค่5ตัว ไป ตัวที่1 ตัวที่2 ตัวที่3 ตัวที่4 ตัวที่5 ปูได้มา 765 กรัมจ้า ขอคำนวณราคาอ้างอิงราคาปูม้าต่อ 1 กิโลนะคะ ที่กิโลกรัมละ 300 บาทค่ะ ก็จะได้ปูมาในราคา 229 บาท 50 สตางค์ค่ะ อ่ะ มาต่อกันที่หอย หอยนี้ได้มากี่ตัว 1 2 3 4 5 21 22 23 24 ตัว ประมาณ 1 กิโล 1,000 กับอีก 47 กรัมนะคะ
อ้างอิงราคาหอยเชลล์จาก Google อีกแล้วค่ะ ราคาอยู่ที่ 150 บาทถึง 200 บาทต่อ 1 กิโลกรัม ขอคิดต่ำๆที่ 150 บาท ก็จะได้มาในราคา 157 บาท 5 สตางค์ค่ะ
ต่อไปเป็นปลาหมึกนะจ๊ะ ตัวเล็กก่อน 2 ตัว ก็ตัวใหญ่อีก 1 ตัว ได้มา 637 กรัมจ้า
อ้างอิงราคาปลาหมึกกระดองนะคะ ไซส์เล็กเนาะ ในราคา 215 บาทต่อ 1 กิโลกรัม ก็จะได้ปลาหมึกมาในราคา 136 บาท 96 สตางค์ค่ะ
หลังจากปลาหมึกกะละมังเราก็จะเละๆนิดนึงอะเนาะ ต่อไปเป็นกุ้งจ้ะ กุ้งได้มาอันนี้ 4 ตัว 6 8 21 23 ตัว อยู่ที่ 838 กรัมจ้า
ราคากุ้งก้ามกรามวันนี้นะคะ ในเว็บเกษตรไพรซ์อยู่ที่ 260 บาทต่อ 1 กิโลกรัมค่ะ คำนวณออกมาแล้วก็อยู่ที่ 217 บาท 88 สตางค์ค่ะ
ปลากระพงจ้ะ 1 ตัว โอ้ยโอ้ย ปลากระพง 777 กรัม
ราคากระพงขาวนะคะ ในเว็บเกษตรไพรซ์เหมือนเดิมค่ะ อยู่ที่ 120 บาทต่อ 1 กิโลกรัมค่ะ คำนวณออกมาแล้วก็ 93 บาท 24 สตางค์ค่ะ
อันสุดท้ายก็คือกั้ง 1 ตัวถ้วน กั้งมา 59 กรัม คิดราคายังไงล่ะทีนี้
กั้ง 1 ตัวขอไม่คิดราคาแล้วกันนะคะ ถือว่าแถมแล้วกัน เอาเป็นว่าถ้าเราต้องออกไปซื้อข้างนอกก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 834 บาทค่ะ ถือว่าคุ้มค่าเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใครสนใจนะคะ เข้าไปกดสั่งซื้อรอ F กันได้ที่เพจนี้เลยค่ะ ขึ้นไว้ให้ตรงนี้แล้วนะ ส่วนราคาของเจ้ากล่องสุ่มอาหารทะเลกล่องนี้นะคะ อยู่ที่ 500 บาทค่ะ แต่เขาจะคิดค่าลังโฟมใส่อาหารทะเลมา 50 บาทค่ะ แล้วก็มีค่าขนส่งนะคะ ตามพื้นที่ที่ทุกคนอยู่ อย่างพออยู่กรุงเทพนะคะ ภาคกลางกับภาคตะวันออก เขาจะคิดค่าขนส่งที่ 100 บาทค่ะ ส่วนภาคอื่นๆนะคะ จะคิดค่าขนส่งที่ 170 บาทค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างของพลอย พลอยจ่ายไปในราคา
650 บาทค่ะ แต่ก็จะมีบางพื้นที่นะคะที่เขาไม่จัดส่งอย่างเช่น 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ที่ต้องข้ามเกาะหรือว่าขึ้นดอยค่ะ จากที่คำนวณให้ดูนะคะ ถ้าเราออกไปซื้อที่ห้างหรือที่ตลาดนะในราคาตาม Google ณวันนี้นะคะ ก็จะต้องจ่ายไปถึง 834 บาทเลยละค่ะ แต่เนี่ยเราจ่ายไปแค่ 650 บาท ส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะทุกคน
นี่ก็เป็นทั้งหมดที่ได้มานะคะ ก็ได้ประมาณ 1 กะละมังใหญ่อยู่เหมือนกัน ยังไงใครชอบใครถูกใจฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง PS The Journey กันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ